Infinite versus Baby Bill House.
ของทีมนี้
สำหรับ top lane นะคะ IFIN ส่งพอดขับลงนะ แล้วก็ทางฝั่งของ Baby Bill House นะคะ เป็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด มันมีตัว V เพิ่มมาตัวปะ
มันมีตัว V มาได้ยังไงนะ
นั่นสินะ jungle เซเลสนะคะสำหรับ IFIN ส่วน BBH นะคะ ส่ง เอฟ แอล ทูลงมา และทาง เอ พี Carry นะคะ IFIN ส่ง เอ็กซ์ ไอ ไอ หรือว่า สิบสาม นะคะ เจอกับทาง BBH ลีอา
ครับ
เอ ดี Carry นะคะ IFIN ส่ง Firefox เข้าไปนะคะ ส่วนทาง BBH เนี่ยส่งซู Support นะคะ IFIN ส่งไซเพลนะคะ ส่วนทาง BBH ส่งฟ้ามานั่นเองนะ
ครับ ต้อง
เอลจะลำบาก
ก็ในส่วนของทางด้าน บี บี เอช เนี่ยก็เริ่มกระจายตัวแต่คิดว่า บี บี เอช เล่น สอง หนึ่ง หนึ่ง แน่นอนครับ มีเป้าหมายที่จะกดดันทางพอดครับที่เล่นเลนตันนะครับ
พอดแหละ
ซึ่ง
จะเรียก top lane สึกเรียกพอดเลน
พอดเลนนะ
เออ
ก็ต้องบอกครับว่าทางพอดรับบทหนักหน่อยนะฮะสำหรับการโดนโซนนิ่งด้วยทางโซน่าแล้วก็ เอ็ม เอฟ ซึ่งคู่นี้ฟ้าสู้สู้ฟ้าเลยนะครับ เป็นคนที่เล่นได้ aggressive สุดๆ พี่ยิงหน้าสันยิงทิ้งหมดถึงถึงคราวได้เป็นได้
นะ
ผมว่าป้อมอาจจะไม่ได้ช่วยเลนตันของพอสเท่าไหร่ ถ้าเกิดมีการแจมมาจาก เอฟ แอล ตูนที่เล่น jungle อย่างแซกเข้ามาด้วย
ใช่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทางสู้เนี่ยมักจะเล่นถึก แต่เวลาออก item เขาจะ damage pure
ครับผม
เพราะเขาทำ balance ตัวละครมาแล้ว
ครับเพราะว่าก็ไม่ต่างเลยนะฮะแล้วจังหวะนี้โดนล้อมแล้วครับน้องๆเพราะครับแต่ลบ skill หนึ่งได้จังหวะนี้โอ้โหแฟดไปแล้วสแลต้องเอาฟ้าได้แต่จังหวะนี้เหมือนจะไม่ได้ครับแล้ว first blood ตกเป็นของทาง บี บี เอช สู้หรือว่า เอ็ม เอฟ ไปก่อนนั่นเองน่าเสียดายจริงๆครับแม่เหมือนจังหวะสะดุดนะสำหรับพอดครับเมื่อสักครู่นะฮะน่าจะโดน
นะ
slow คือ Make in Lane ของฝั่งสู้เบรกไว้ก่อนแล้วจังหวะนี้โดนดึงมาไล่ยิงแล้วเฟย์เอาเฟย์ไม่โดนด้วยครับสำหรับทางไซเพิลมาจังหวะนี้ตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่าครับเรียกได้ว่าเขินเรียกว่าอายกันเลยแต่ว่าเซเลสก็มารับ
อืม แล้วก็ดึงติด เขิน
top lane ไว้นะครับเพื่อชะลอการพังของ top lane ยิงดัสบิงเกอร์พยายามเคลียร์ minion ไม่อยากปะทะนะครับเพราะว่าการที่คุณอยู่หนึ่งคนแล้วปะทะกับสองคนและการที่คุณจะไปปะทะด้วยการตีแชมเปี้ยนฝั่งนู้นเลยมันจะเป็นอะไรที่ไม่ได้ฉลาดมากนักนะครับเพราะว่า minion ของฝั่งนู้นจะลุมตีคุณแล้วคุณก็จะตายได้อาจจะมีโอกาสในการฟาร์มก็ได้สไลด์อันใดก็ไปพยายามคูดมีพยายามเอา
อืม ใช่แล้ว
minion ให้มากที่สุดแล้วโดน
ดึง
Elastic Slingshot แล้วต่อย skill หนึ่งด้วยนะสแตชชิ่งนะฮะแล้วก็เรียบร้อยไปสำหรับพอสโดนหนักจริงๆสำหรับเกมนี้แก๊งรัวๆครับสำหรับทางเซเลสมาแก้แค้นพยายามเอาเอฟตูนแต่เอฟเอลตูนแฟดหลบไปแล้วโดนเมคอินเลนดักไว้ครับทำให้ตามไม่ได้
น่าจะตาย โอ้โห
หนักใจแล้วครับสำหรับทางไอฟินครับโดนนำไปก่อนสองสกอร์ในช่วงต้นเกมครับแม่
แม่
แล้วตรงนี้จะกลับกลับอืมกลับได้ด้วยเมื่อกี้แล้วมาแล้วครับเคโอ
เอ้ยเค
teleport มายังไงครับอืมใส่ ulti Intervention เราไล่สับสู้แต่อึดจริงๆแล้วใส่ไปแล้วแล้วโดนยิงอัดกลับมาโอ้โหไปแจกแต้มเลยครับจังหวะนี้แล้วโดนสวนกลับทันทีบีเอสลีอาตามมาอีกหนึ่งนะแม่ teleport มาก็ teleport ตาม
เอาไม่ลง โอ้โห เมื่อกี้เขากด
บี บี เอช ครับสตาร์ทเอา dragon อย่างรวดเร็วว่องไวนาทีที่เจ็ดครับ มีการปักวอร์ดม่วงเข้ามาเหมือนกันนะฮะสำหรับทางเซเลสที่เล่นน็อกเทิร์นครับแต่ก็มีวอร์ดม่วงของทาง BBH อยู่แล้วจังหวะนี้พยายามไล่ไม่ให้เอา Dragon ครับเมกอีเลนลงมาครับยิงเลคคอนนิ่งไปหนึ่งทีแต่ว่า Dragon ก็ตกเป็นของทาง BBH อยู่ดีแล้วจังหวะนี้เข้าบวกน่าจะไม่รอดนะครับสำหรับทาง
เอาสู้แล้ว
เอฟ แอล ทู นะครับแต่ว่าเซลดิวิชั่นทำงานแล้วทางเซเลสพยายามหนีออกแล้วจังหวะนี้เกี่ยวติดกลับมาเป็นสู้เฟลกระตุกกลับมาดับบิงเกอร์ไปอีกหนึ่งทีแล้วเอ็กซอร์ใส่เอาสู้ให้ได้แน่นอนจังหวะนี้แล้วโอ้โหได้ด้วย แต่ว่า Elastic Slingshot เข้ามาเก็บไปในจังหวะนี้นะฮะแต่คนที่ได้ก็คือสู้แล้วก็โดนทาง K double kill ไปเหมือนกันครับสำหรับทาง BBH แล้วจังหวะนี้ไฟฟ้องมาจากทางด้านข้างจะเอาได้ headshot ดอกนี้เข้าไปหนึ่งที แล้วโดนยิงหนึ่งทีพยายามใส่เกราะตามไม่ไหวจริงๆครับถึงแม้ว่าจะได้ Command Protect ก็ตามก็โดนทางไฟฟ็อกที่เล่นเคลิงเก็บไปจนได้ครับต่อต่อสอยๆให้นิดหน่อยส่วนตรงกลางพยายามดันเต็มที่ครับสำหรับทางน็อกเทิร์นกับทางเคครับ Elastic Slingshot เบรกเข้ามาจังหวะนี้แล้วโอเดียน่าตามมามาโยนกลับมาอีกหนึ่งทีในจังหวะนี้แล้วเลสเบลแต่ว่าได้ Intervention เข้ามาครับแม่แล้วก็ Shockwave รวบได้สวยครับสำหรับลีอาแต่ว่ายิงดับบิงเกอร์เก็บไปได้ก่อนศพนี้แล้วก็ล่วงเหมือนกันครับสำหรับทางน็อกเทิร์นแลกกันไปคนละศพเคได้ทางเอ่อแซกนะครับแล้วส่วนตรงด้านล่างครับบุลเลตทำทำงานแต่โดนเอ็กซอร์อัพไปในป้อมโซน่าล้มไปก่อนแล้วหนึ่งแล้วจังหวะนี้โดนไล่ยิงกับกด
รวบ ข้างล่าง
barrier ครับอืมบีโกเตอร์คันลันอัดมาจังหวะนี้ได้ไปหนึ่งศพสำหรับทางสู้แล้วพยายามที่เอาไซเพิร์นต่อแต่ว่าไซเพิร์นก็เลือกที่จะหลบมาจังหวะนี้วิ่งอย่างเดียวในขณะที่ทางสู้ปั๊มพอร์ตเข้ามาสู้เลยทีเดียวครับ ครับนะฮะ teleport ลงมาครับสำหรับทางโอเลน่าแล้วยิงดัสบิงเกอร์พยายามตามสู้มานาหมดนะฮะจังหวะนี้ใช้ Blade of Ruined King พยายามที่จะดึงเลือดกลับมา แล้วจังหวะนี้สวนกลับมาครับ เอฟ แอล ตูนนำร่องมาแต่โดนเคไล่สาดไปค่อนข้างที่เจ็บส่วนเคเองก็ไม่ไหวเหมือนกันครับแต่ว่ายังมี intervention อยู่สำหรับทางเคครับก็ต้องดูครับว่าจะพร้อมสู้ไหมยิงดับบิงเกอร์ขู่ไปอีกหนึ่งทีครับในขณะที่ตอนนี้เป็นการสู้แบบ สี่ ต่อ สี่ นะในด้านของ bot lane ครับแล้วมีการเกิดของ Dragon ขึ้นแล้วแล้วจังหวะนี้แน่นอนครับว่าต้องมีการโซนนิ่งแน่แล้วจังหวะนี้อืมตายสิครับเซเลสเข้าไปมุมนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะโดน Command Attack เข้าไปแล้วตามมาด้วย Elastic Slingshot นะฮะแล้วโอ้โหเคครับโดนจับเหมือนกันโดนตอด
Shockwave
poke อย่างนี้ไม่ไหวครับเจอตัว harass อย่างโอเลน่าครับตอดซ้ายตอดขวาเหนื่อยเหมือนกันครับส่วนทางด้านบนครับเรเนตอนยังคงชนกับด้านบนอยู่อย่างสูสีนะครับออกเกาะไฟแล้วด้วยแล้วจังหวะนี้แลกกันหนึ่งต่อหนึ่งครับสงครามลูกผู้ชายสังเวียนนี้ครับ Slice and Dice เข้าไปจังหวะนี้ยังคงตามแล้วเผาด้วย red buff ต้องปักหวอดแล้วเกาะ safeguard ไปเลยทีเดียวทางศูนย์เจ็ดที่เล่นลีซินครับแต่เรเนทอนไม่ให้กลับง่ายๆครับยังคงเดินตามมาคมคูอยู่นะครับแล้วฟาร์มกันต่อไปเรื่อยๆในขณะนี้ทางพอที่เสียเปรียบไปในช่วงต้นจากการโดน
อืม
kill ไปสองครั้งเนี่ยก็สามารถที่จะฟาร์มขึ้นมานำลีซินได้แล้วนะครับเป็นแปดสิบตัวแล้ว Slice and Dice เข้าไปนะครับโอ้แล้วเนี่ยพีเดเตอร์แล้วพยายามกูดูนี่ไม่พร้อม
Ignite
ignite แต่โดนถีบออกมาครับด้วย Dragon Strike แม่เลยรอดไปได้นะครับทางศูนย์ศูนย์เจ็ดเลื่อนเหลือแค่ห้าสิบเท่านั้นเองนะฮะ
เมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีกรอบ
แม่ จะปล่อยให้ทาง บี วี เอส เอา Dragon อย่างต่อเนื่อง สอง ตัวติด สาม ตัวติดไม่ได้แน่นอนครับ จังหวะนี้เมกอินเลนครับโอเลียนอมาจากทางซ้ายครับ ทางเคหลบได้และคอนนิ่งไปเราไล่สาดด้วยไลเชียดฟูลี่ครับแล้ว Dragon ตกเป็นของทางไอฟินในขณะที่น็อกเทิร์นพุ่งไปหาทางโอเลียนาครับแล้วจังหวะนี้เดอะบล็อกขวางไว้ครับสำหรับไซเปิลทำได้สวยครับเป็นการบล็อกให้ตัว carry ไม่สามารถเข้าทำอะไรได้แต่จังหวะนี้ intervention ให้กับทางเซเลสไปแล้วนะครับเราก็ไม่ไหวไม่รอดจริงๆครับส่วนทางไฟฟอกกระโดดขึ้นมาแต่โดนตามมาอย่างนี้แล้วโดนไล่ต่อยน่าจะลำบากครับในขณะที่เคก็ลำบากโดนทางสู้ไล่ยิงมาหรือว่า เอ็ม เอฟ นั่นเองน่าจะตายครับสำหรับทาง สิบสาม จังหวะนี้พยายามวิ่งอยู่ขณะที่ไฟฟอกไม่เลือกที่เดินต่อแล้วโดนยิงตับดับไปจังหวะนี้ครับส่วนทางไซเพิร์พยายามสู้ใช้เฟกระตุกแต่ไม่รอดเหมือนกันนะผมคิดว่าจังหวะนี้ใช้ Dark Passage แล้วโดนไล่เตะอย่างนี้ลีซินพยายามตืบอยู่ครับแล้วก็เรียบร้อยครับคาป้อมในขณะที่เคก็ตายด้วยครับ
โอ้โหเก็บ
แม่
double kill ไปสำหรับทางลีซินของทาง Baby Bill House นะคะ
ครับเรียกได้ว่าจังหวะนี้ทางไอฟินโดนหนักจริงๆฮะ
โอ้โห
โดนเข้ามา gank หนักในขณะที่ทางพอดครับนะครับไม่ได้ตามลงมานะครับจังหวะเมื่อกี้นี่ทาง BBH หรือว่า Baby Will House เนี่ยมาถึง ห้า คนนะครับสามารถเก็บทางไอฟินไปได้ถึงสี่เราก็ต้องบอกว่ามาเอา red buff แล้วจังหวะนี้มาเจอกันครับเคทเธอรีนกับ
เอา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 
เอ็ม เอฟ ครับแต่เคทเธอรีนแรงนะแล้วจังหวะจังหวะนี้โดนไปหนักครับสำหรับเคทเธอรีนแล้วโดนเลสเบลเก็บไปพยายามกลาง the box แต่ว่า shutdown สู้ได้เหมือนกันครับสำหรับทาง สิบสาม หรือว่าเคนั่นเองแล้วแลกกันไปคนละหนึ่ง carry ครับแล้วต้องถอยมีการปักหวาดนอก bush ด้วยครับสำหรับทางไอฟินเหมือนจะรีบเกินไปแล้วพยายามใช้
ดึงปะ
Elastic Slingshot ครับแต่เหมือนกับรู้ตัวว่าถ้าโดดไปเนี่ยผิดจุดแน่นอนครับก็เลยเลือกที่จะถอยออกมามากกว่าครับสำหรับทาง บี บี เอช ครับปักอยู่หน้า
จะเอาบาลอนน่ะ
เอ่อ บาลอนแล้วก็ Elastic Slingshot เปิดประเด็นครับหลีซินก็พยายามที่จะมาช่วยต่อยนะมากันเต็มเลยจังหวะนี้ส่วนทางไอฟินเนี่ยกำลังเหมือนรู้ตัวแต่ไม่รู้ว่าจะมาไหมนะฮะในขณะที่แคทเธอรีนก็อยู่ไกลเหมือนกันแล้วบาลอนเลือดเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จังหวะนี้เลเนตันมาแล้วแล้วเคเข้ามาครับเมกอีเลนอัดมาจังหวะนี้
เคเข้าอ่ะ
Elastic Slingshot มาแล้ว Bullet Time ทำงานแต่โดนยกกลับมาด้วยเฟลครับจังหวะนี้ล้มไปแล้วนะครับสำหรับทางเทรดครับแต่ว่า double kill โดยทางเซเลสหรือว่าน็อกเทิร์นนั่นเองในจังหวะนี้แล้วแคทเธอรีนมาเก็บดอกสุดท้ายไปในจังหวะนี้อย่างสวยงามนะฮะแล้วก็แม่เป็นการสวนตรงบาลอนที่สวยจริงๆฮะสำหรับทางไอฟินทำให้สกอร์ตีตื้นขึ้นมาไล่กันแค่สามกอร์แล้วเป็นการสวนกลับเอาบาลอนอย่างสวยงามในนาทีที่ ยี่สิบสอง ครับโอ้โห
โอ้โห เราจะได้ยินทางแชทแล้วก็จะอ่านทางแชทนะจ๊ะเพราะว่าเราเปิดไว้ให้ท่านแล้ว
ครับผม
ดากอนนะคะตกเป็นของทางเคทลินหรือว่าไฟฟ็อกที่แอบอร่อยนั่นเองโอ้โหเอาไงอ่ะ
ครับ นี่โดนไล่ยิงเลคคอนนิ่งแล้วแฟดหลบโดนเมกเลน slow ไป
ข้างบน
Elastic Slingshot ตามมาต่อย slow ไปหนึ่งทีนะฮะก็ติดเหนียวเหมือนกันแต่ว่าฮิวแล้วหนีครับแม่ ด้วยความพลิ้วจริงๆครับสำหรับทางสามแต่เพื่อนของทางบีเอสเยอะแล้ว Dark Passage ก่อไปอย่างสวยงามยิง skill หนึ่งมาไม่โดนนะครับสำหรับทางลีซินหรือว่าเลสนิงไซไม่โดนนั่นเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบบี้เบบี้บิวเฮาดูตรงกลางนิดนึงดูตรงกลางนิดนึง
ไม่ดูเลยครับมัวแต่มีความแค้นกับทาง สิบสาม แล้วจังหวะนี้โดนทลายป้อมแล้วมีคน teleport ลงมา Command Shockwave ครับสำหรับทางลีอาแต่โดนเอสอินโฮไม่ตายนะครับเกือบตายแต่ว่าต้องเสียป้อมกลางให้กับทางไอฟินไปแล้วพยายามที่เอา inhibitor ต่อครับสำหรับทางไอฟินในจังหวะนี้ครับดอมิไนท์ไปแล้วด้วยครับสำหรับทางเคกตอนหรือว่าเลเนตอนในขณะที่ลีซินอ้อมมาจากทางด้านหลังและมีด้านหน้ามาเป็นแซก
เฮ้ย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 
ที่โอ้โหโมเครื่องมาวิ่งไวแล้วส่งกลับมาครับไฟฟอกแต่แฟดหลบเข้าข้างๆกำแพงไปแต่ทางนี้เลสเบลมาส่วนทางสู้พยายามตามแล้วโอ้โหเมกอินเลนอัดไปแต่เซเลสยังคงรอดดาบเพเซไปจังหวะหนึ่งครับจังหวะนี้สิบสามพยายามเบรกไว้นะฮะเป็นการปกป้องและป้องกันกันเองได้ดีมากสำหรับทางไอฟินครับช่วยเหลือกันสุดๆครับแล้วจังหวะนี้
เป๊ะ อย่าดึงนะเฮ้ย
ต้องหนีแล้วครับแต่ว่าทางโซน่าก็ปั๊ม speed มาให้กันเลยทีเดียวเดอะบล็อกขวางไว้จังหวะนี้ครับแต่เขาไม่เข้านะฮะแม่ก็ต่างคนต่างไปคนละทางคนละ
อุ้ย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 วิ่งวิ่ง แต่เขาไม่เข้า
way แล้วครับสำหรับทางไอฟินก็กลับบ้านอย่างปลอดภัยโดยไม่เสียเลือดเสียเนื้อเลยสักคนครับสำหรับทางไอฟิน
อุ้ยแต่มูเฮานะตอนนี้นะทางเบบี้บิวเฮาเนี่ยไล่กลับไปแล้วก็ต้องรีบมาเอาแล้วล่ะ
อืมนะ แล้ว Elastic Slingshot ครับจังหวะนี้เอสอินโคซูมตูดเข้าไปเต็มๆลดไป
ปัง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับทางโอเลน่าของลีอาครับแล้วก็ต้องถอยครับเพราะกลัวเหตุผลเดิมๆแต่ว่าดึงติดเข้ามานั่นคือแซกแล้วจังหวะนี้พารานอยพุ่งไปแนวหลังเบรกไม่ให้ เอ็ม เอฟ มายิงครับแล้วสามารถเก็บแซกไปได้ก่อนในจังหวะนี้แต่เซลดิวิชั่นทำงานส่วนทางเซเลสทำงานเสร็จก็ออกครับจังหวะนี้บวกกัดกันกันเข้ามาอีกหนึ่งทีพอดขับล่วงลงไปแต่ว่าทางเคก็สามารถเก็บได้หนึ่งศพเหมือนกันแล้วแคทเธอรีนอยู่วงนอกส่วนทางเทสตายไปแล้วนะจังหวะนี้โดนทาง เอ็ม เอฟ เก็บไปแต่ไม่สนใจไล่ยิงอย่างเดียวครับ headshot เต็มๆหัวเก็บสู้ไปแล้วในจังหวะนี้แล้ว double kill ด้วยครับแล้วโอ้
โอ้ ย triple kill
Triple kill ฮะสำหรับพิวตัวพีทเมเกอร์ดอกนี้ทางไฟฟอร์ที่เล่นเคทลินครับ สิบสาม กำลังจ้วงอย่างเมามันนั่นเองนะครับแม่แล้วจังหวะนี้ดันป้อมมารัวๆเอสอย่างนี้นะครับ เกมแรกจะตกเป็นของทางไอฟินหรือเปล่า ลุ้นแบบนับถอยหลังกันเลยทีเดียว จ้วงสับจ้วงสับจ้วงสับแล้วแน่นอนครับว่าเกมล่างในเซนล่าเป็นของทางไอฟินหรือว่าอินฟิไนท์นั่นเองครับมา
อ่า ก็